รู้สึกอย่างไร
อา
นะ
รู้สึกอย่างไร
รู้สึกอย่างไร
คิดเห็นยังไงและถ้าเป็นเราจะแก้ปัญหาอย่างไร
อืม
ไอ้สามคำถามนี้มันจะเป็นสามคำถามที่สามารถเป็นนักจิตวิทยาแบบประจำชุมชนได้เลยฮะหมอยกตัวอย่างเช่นถ้าเกิดแม่เลี้ยงเดี่ยวแล้วมีลูกที่เป็นวัยรุ่นแล้วเกิดประเด็นที่ขัดแย้งกัน
อืมๆๆ ครับๆ
ค่ะ
หรือเป็นประเด็นที่ไม่เข้าใจต่อกันเนี่ยเราอาจจะถามก็ได้ว่าตอนนี้ลูกรู้สึกอย่างไรบ้าง
อื
อืม
ม ๆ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  โอ้แค่นี้ก็
ค่ะ
และเป็นลูกกับลูกคิดเห็นอย่างไร
ค่ะ
อา
สมัยแม่เป็นวัยรุ่นคิดเหมือนลูกเลย
ค่ะ อาค่ะ
อาๆ ๆ
และแม่เคยทดลองทำเหมือนลูกด้วย
อาค่ะ
อา
แต่สมัยนั้นนะแม่เคยเจอปัญหา1 2 3สมมตินะสมมติเป็นข้อห่วงใยที่เราคิดว่าไอ้ข้อห่วงใยที่เรามีนั้นน่ะใส่เข้าไปเลยว่าสมัยแม่เป็นวัยรุ่นนะแม่เคยเจอปัญหาแบบนี้
ค่ะ ๆ ค่ะ อืม
ลูกคิดว่าลูกจะเจอปัญหาแบบเดียวกับที่แม่เจอได้ไหม
อา อา
ค่ะ
หรือเพื่อนของแม่เคยเจอแบบนี้ก็ได้ฮะ
ๆ
ค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งถ้าสมมติเขามีโอกาสเจอเราลองหาวิธีการใหม่กันดูหน่อยดีไหม
อืมอือ
อืม
ๆ ๆ ๆ
อันนี้แหละครับที่เราใช้คำว่าเหลาความคิดนะฮะ
อ๋
ก็คือไม่ไป
เฉลยแล้วเฉลย
อ
ครอบงำความคิด
แล้วนะคะที่มาของรายการ
ที่มาของที่มานี้เอง
ถ้าคุณชอบเรื่องราวเหลาครอบครัวดีๆแบบนี้
ค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วพบกันใน EP ต่อไปกับเหลาครอบครัว Family Talk Talk ด้วยหัวใจ Touch ด้วยความเข้าใจกันนะคะ